ผมรู้สึกว่าผมแขวนพระเครื่องแล้วผมเท่กว่าแขวนสร้อยแบรนด์เนมอ่ะ
อ๋อ
เออผมมองในแง่นั้นไปเลยแบบว่าซื้อพระเครื่องเหมือนซื้อนาฬิกาหรูอ่ะ
อืม
ซื้อพระเครื่องเหมือนซื้อรถแพงอ่ะเหมือนซื้อรถเก่าอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ถูก
ก็คุณซื้อมาราคาไม่ตกแล้วพระเครื่องอ่ะมันขึ้นลงมากกว่าหุ้นนะคือสมมุติว่าคุณซื้อมา หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยคุณอาจจะขาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทได้เลยเหมือนตัวเลขไม่เยอะนะแต่ that's fucking สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหุ้นจะขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเมื่อไหร่นี่แหละครับนี่คือเสน่ห์ของวงการถ้าเรามองในแง่ของสะสมอย่างเดียวครับอยากจะให้ประเทศไทยที่มันเป็นประเทศที่เป็นจุดศูนย์กลางของพระเครื่องอยู่แล้วเนี่ยเอ่อวงการนี้เติบโตขึ้นแล้วก็พอหนังได้อยู่ในกระแสหลักเซียนพระหลายๆคนก็มองเห็นแบบผมจะใช้คำว่าทุกคนก็ไม่ได้นะแต่ว่าหลายๆคนที่ผมได้คุยเนี่ยเขามองเห็นว่ามันจะทำให้วงการใหญ่โตขึ้นกระเตื้องขึ้นครับผม
ผมมองว่าจะมีคนมาให้ความสนใจกับวงการนี้มากขึ้นไม่มากก็น้อยครับ
อวยไส้แตก พอดแคสต์